สวัสดีครับวันนี้อ่ะมาแบ่งปันพระดีราคาเบาอีกแล้วครับผม นี่ที่ท่านเห็นนี้นะครับคือพระสมเด็จหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับวัดบ้านไร่นะครับ ก็คือเป็นสมเด็จเก้าสิบปีนะครับเก้าสิบปีหลวงพ่อคูณนะครับตอนนั้นท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับทันหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพระสมเด็จตะกรุดสามดอกครับสำหรับคนที่อยากจะได้พระดีๆนะครับราคาเบาๆ หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับหลักร้อยเท่านั้นเองพระดีๆราคาเบานะครับแล้วก็ทันหลวงพ่อคูณ นี่ฮะหลวงพ่อคูณนี้เป็น พระเกจิดังนะแล้วก็สร้างคุณประโยชน์มากมายนะครับให้กับประเทศไทยนะครับดังไปถึงประเทศลาวนะครับประเทศลาวนิยมมากนะครับหลวงพ่อคูณเนี่ย เคารพสักการะนับถือศรัทธามากนะครับหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูกันครับว่าอ่าวิธีการดูอ่าตำหนิอะไรดูยังไงบ้างนะครับก็จะมีโค้ดนะครับโค้ดตรงนี้ฮะ นี่ครับ เนี่ยโค้ดตรงนี้นะครับ มีอยู่นะครับ เห็นไหมครับจะมีต่อโค้ดอยู่นะครับเขียนหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้พระสมเด็จนะฮะเป็นพระสมเด็จครับ ไม่แพงครับราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับนี่ครับ ตะกรุดสามดอกนะครับหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเนี่ยถือว่าเป็นพระที่เก่งเรื่องตะกรุดมากๆเลยนะในสมัยก่อนอ่ะคือตะกรุดเนี่ยเขาจะฝังกันให้กับทหารนะครับทหารฝรั่งที่สมัยสงครามโลกนะเชื่อกันว่าตะกรุดที่ฝังอยู่ในตัวทหารตะกรุดทองคำอ่ะ ใครฝังตะกรุดท่านอ่ะคือไม่ตาย นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อที่ผมได้ฟังมาจากรายการต่างๆนะครับรายการของอาจารย์ยอดนะครับท่านก็เข้าไปฟังกันดูได้นะครับอันนี้ผมก็นำเสนอในส่วนของเรื่องเล่านะครับอ่ะอ่ะมาดูครับตรงตรงนี้ฮะ ตรงพระเศียรนะครับจะทะลุซุ้มขึ้นมานะครับนี่ฮะดูองค์ที่สองก็จะก็จะมีเหมือนกันฮะพระเศียรจะทะลุซุ้มมวลสารเดียวกันนะครับนี่ฮะ พระเศียรทะลุซุ้มนี่ครับดูจุดตรงนี้นะครับทะลุขึ้นมาแบบนี้ นะครับสององค์นี้เหมือนกันเลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง แกะให้ดูเลย นี่ครับสององค์เรามีเข้ามาสององค์นะครับ นี่ครับ มวลสารดีนะครับนี่ครับมีโค้ดเหมือนกันนะครับตำแหน่งเดียวกัน มีเข้ามาสององค์นะครับ พระทันหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณบางรุ่นเนี่ยโอ้โหราคาหลักล้านหลักแสนนะบางรุ่นนะ รุ่นแรกๆนะครับ รุ่นหลังเนี่ยจริงๆก็ดีเหมือนกันครับใช้ดีเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องเช่าพระแพงครับอ่าเช่าพระที่เราไหวนะครับเช่าที่เราไหวนะครับ นี่คือพระแท้นะครับราคาไม่แพงครับน่าเก็บครับอ่าให้สังเกตคอนะครับคอจะเล็กๆนะครับตรงนี้นะองค์พระเนี่ยคอจะมี อ่ามีมี มีเป็นรอยคอเล็กๆอยู่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับคอเล็กนิดเดียวฮะ องค์นี้ก็ก็เป็นเหมือนกันนะครับคอเล็กนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะตรงคอนี่ มวลสารจัดจ้านนะครับมวลสารดีเลยทีเดียวฮะตะกรุดสามดอกนะครับแบบนี้ครับ ตะกรุดเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อตะกรุดทองเงินแล้วก็ทองแดงนะครับอันนี้น่าจะไม่ใช่ตะกรุดทองคำหรอกแต่ว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นตะกรุดทองเหลืองนะครับ นี่ฮะ ตะกรุดสามดอกนะครับ คือแค่เป็นตะกรุดของท่านนะก็คุ้มแล้วฮะตะกรุดหลวงพ่อคูณเนี่ย ผมพยายามจะหาพระหลวงพ่อคูณที่มีตะกรุดมานะเวลาเป็นพระถูกๆพระแบบราคาหลักร้อยราคาไม่แพงเนี่ยให้ท่านได้ใช้กันนะครับใช้กันแบบสบายใจแล้วก็แท้ดูง่ายสบายใจไม่ต้องกลัวเก๊เลยฮะ นี่ครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับมาพร้อมกล่องเดิมครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เก้าสิบปีหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เขียนว่าแจกทานนะครับแจกทานก็คือหมายถึงใครที่ไปที่วัดนะครับก็จะได้พระรุ่นนี้มาฟรีๆเลยนะครับ ในเนื่องในโอกาสต่างๆนะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อให้กับมือนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คนที่ไปทำบุญวัดอะเนาะคนที่ได้เข้าวัดไปนะก็จะได้รับมานะครับนี่ก็คือหมายถึงพระแจกทานนะครับก็คือไม่มีการซื้อขายนะครับ อ่านี่ฮะ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับเราจะแจ้งเตือนท่านนะครับอันนี้ท่านสอบถามเข้ามาใน ไลน์ เลยฮะ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับสอบถามเข้ามาใน ไลน์ ดีกว่าครับ Facebook เรามีด้านล่างเบอร์โทรศัพท์เรามีด้านล่างเว็บไซต์เรามีฮะ ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม แต่ให้ดีฮะท่านถามเข้ามาเลยว่าสมเด็จรุ่นเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่ถามเข้ามาเลยแคปรูปมาก็ได้ครับจาก YouTube นะครับเรามีเราก็จะตอบท่านไปนะครับผมราคาไม่กี่บาทอันนี้หลักร้อยเท่านั้นนะครับไม่ไม่แพงบอกเลยว่าไม่แพงนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับกับสมเด็จดีๆนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับวัดบ้านไร่แจกทานสวัสดีครับ
ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวัก และกุมารีได้เลยครับ สำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ